ปิดไฟพอดีเลย ปิดอยู่ไหมฮะ โอ้ย
เพื่อความเป็นส่วนตัวครับ
ครับรถลูกค้าคุณบอยรถคันนี้ลูกค้าเก่าใช่ไหมฮะเดี๋ยวว่ายังไงฮะ
ใช่ครับอันนี้คันนี้คันที่สองนะครับ
โอ้ยเหรอฮะอ้าวแล้วเขามาทำอะไรฮะก่อนก่อนหน้านี้เขาทำอะไร
ก็ตอนมาคือสตาร์ทไม่ติดครับแบตหมด
อ๋อครับ
น้ำแห้งครับน้ำมันเครื่องหายแล้วก็อัตราเร่งไม่ค่อยดีครับ
อ๋อ ครับ ก่อนหน้านี้ที่มาทำใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ติดเลย
ครับจากที่แนะนำตัวเสร็จนะครับ ก็ให้ช่างทำการลองอัดน้ำดูนะครับ ว่ามันรั่วจากจุดไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นท่อนะครับ ท่อน้ำ แล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีตาน้ำรั่วเพิ่มเติมด้วยจากคราบนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างรื้อท่อไอเสียออกเพื่อดูให้แน่ใจนะครับว่ามันรั่วจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็รื้อเพื่อการทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่พอรื้อออกมานะครับ ก็ เห็นจริงๆด้วยว่าตาน้ำมันรั่วนะครับรั่วทั้งหมดสี่ตัวครับ ก็เดี๋ยวเสนอลูกค้าเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวต้นเหตุครับก็มีท่อน้ำฉีกขาดนะครับ เป็นรูเบลเลอร์เลยนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ปีหกห้านี้ปีหกเจ็ดแล้ว แล้วก็มี ฝาครอบวาล์วรั่วนะครับ ก็ทำการเบิกอะไหล่มาครับ แล้วก็ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จก็เพิ่งสังเกตว่ามันมี เกลียวน็อตมันล้มนะครับ ก็ทำการตาบเกลียวใหม่นะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมีเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับใน อี พี สอง ขอบคุณครับ